เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ไข่ปลาทองนะครับ ที่เราได้ผสมเทียมไว้นะครับ เป็นการผสมเทียมแบบรีดไข่นะครับ เป็นระยะที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือหลัง ผสมไปแล้วเนี่ยหกชั่วโมงเนี่ย เราจะรู้เลยนะครับว่าไข่ดีหรือไข่เสียเนี่ย ให้ดูจากสีของไข่นะครับ ถ้าไข่ที่มีลักษณะ เป็นสีใสๆเหลืองๆสีน้ำตาล สีน้ำผึ้งพวกนี้นะครับ จะเป็นไข่ที่ ดีนะครับ ส่วนไข่เสียเนี่ยมันจะเป็นสี ขาวๆขุ่นๆนะครับ จะดูรู้ก็คือหลังจาก หกชั่วโมงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำสะอาดก่อนอันนี้น้ำมันใส่ยาเหลืองไว้อาจจะดูไม่ชัดนะครับ นี่คือไข่ปลาทองนะครับ เห็นไหมครับว่าจะ มีสี ใสๆ เรียกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังไม่มีไข่เสียขาวๆขุ่นๆให้เห็นเลยนะครับ แต่มันก็จะมันต้องมีอยู่แล้วแหละ อาจจะเป็นกระจุกเนี้ยเพียงแต่ว่ามันอาจจะ ยังไม่เข้มอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ จริงๆแล้วปลาทองเนี่ยมันก็ผสมตามธรรมชาติได้นะครับ ก็คือเอาตัวผู้กับตัวเมียมาไว้รวมกันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไล่ผสมกันเองนะครับ แต่การผสมตามธรรมชาติเนี่ยมันจะได้ ไข่ที่ดีเนี่ยค่อนข้างน้อย พอได้ไข่ที่ดีน้อย เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลูกปลาก็น้อยลงนะครับ อันนี้เราฉีดฮอร์โมนแล้วเราก็จับรีดไข่นะครับ เพราะว่าเวลาเราฉีดฮอร์โมนเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำเชื้อให้ตัวผู้เลยนะครับ ทำให้ตัวผู้นะมีน้ำเชื้อเยอะขึ้นครับ แล้วน้ำเชื้อของตัวผู้เนี่ยก็จะ มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ตัวสเปิร์มก็จะเยอะขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ น้ำเชื้อเนี่ยสามารถแหวกว่ายไปยังไข่ ที่มีจำนวนเยอะได้นะครับ เห็นไหมครับ ณ ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ถ้าดูด้วยสายตาเนี่ย ผมยังไม่เห็นไข่เสียที่เป็นขาวๆขุ่นๆเลยนะครับ อาจจะต้องรอดู พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เพิ่งผสมไปเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้มันก็ แปดเก้าชั่วโมงละ เดี๋ยวเราก็จะไว้ในนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เติมน้ำให้เต็มตู้นะครับ เปิดออกซิเจนไว้เบาๆนะครับ วันที่สองนะครับ อ่า วันนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ ไข่บางส่วนนะครับ เริ่มจะมี สีดำๆแล้วนะครับ สีดำๆก็คือ เป็นลูกตาของปลานะครับ ที่ปฏิสนธิขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นจุดสีดำๆสองจุดเล็กๆนะครับ เท่ากับว่านี่คือระยะที่สองของไข่ปลาทองนะครับ เริ่มพัฒนาการปฏิสนธินะครับ เกิดเป็นลูกตาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นวิดีโอนะครับ ว่าการผสมเทียมเนี่ยมันจะติดลูกระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไอ้ที่มันก่อเป็นกลุ่มๆนี่ มันก็ไม่ใช่สีขาวนะ ไม่ใช่ไข่ขุ่นๆนะครับ แค่อาจจะยังไม่ได้ปฏิสนธิขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ วันที่สาม นี่ผมก็จะคว่ำลงไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีไข่ที่ไม่ติดนะครับ เป็นสีขาวๆนะครับ ร่วงลงมานะครับ ไข่ที่มันไม่ติด น้ำเชื้อเนี่ย คือน้ำเชื้อเข้าไม่ถึงเนี่ย เวลามันเป็นสีขาวๆขุ่นๆเนี่ย มันจะหลุดร่วงลงมาเองนะครับ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย มันจะหลุดร่วงลงมาเองนะครับ ถ้าเกิดเราเพาะ ในแบบร่อนไข่ใส่ผู้พวกนี้ ถ้าเกิดเราเห็นไข่สีขาวๆขุ่นๆเนี่ย เราสะบัดสะบัดออกเนี่ย มันจะร่วงลงมาเองนะครับ เราก็ดูดทิ้งไปได้เลยนะครับ แต่นี้ผมเพาะแบบให้มันติดกระชามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไข่มันเสียเนี่ย มันจะร่วงลงมาเองนะครับ มันจะไม่ติดวัสดุนะครับ ส่วนไข่ที่มันดีเนี่ย ให้เขย่ายังไงนะ มันก็จะไม่หลุดออกมานะครับ ครับ ให้เขย่ายังไงมันก็ไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าเป็นไข่เสียเนี่ย มันจะหลุดร่อนออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สามเรามาดูกันอีกทีนะครับ วันที่สามครับ ลูกปลาทองก็ ถือกำเนิดมาเรียบร้อยนะครับ เท่ากับว่าสามวันก็คือ พัฒนาการลูกปลาเนี่ยสามระยะเลยนะครับ จริงๆถ้าอากาศเย็นกว่านี้หรือเพราะช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเลยนะครับ กว่าลูกปลาจะฟักเป็นตัวนะครับ ยิ่งอากาศเย็นเท่าไหร่ลูกปลายิ่งฟักช้านะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในชามกันดีกว่า ในชามก็ยังมีฟักไม่หมดนะครับ อ๋อ นี่ไงเราจะเริ่มเห็นไข่เสียไข่ที่ไม่ฟักเป็นตัวนะ เป็นสีขาวๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะซ้อนกันด้วยนะครับ ไข่ก็เลยเสียนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ายังไงผสมเทียมเนี่ยมันก็ได้ลูกระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ไม่เกินพรุ่งนี้นะครับ ไม่เกินสี่วันเนี่ยน่าจะฟักเป็นตัวออกมาหมดนะครับ ก็จะมีไข่เสียอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็ น่าจะประมาณ ถ้าให้ผมดูคร่าวๆด้วยสายตานะครับ ในกล้องนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ผมว่าต้องมี ห้าร้อยตัวนะครับ น่าจะได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ สำหรับ ไข่ปลาทองนะครับ ผสมเทียมนะครับ เป็นปลาทองหัว สิงนะครับ ในช่วงวิดีโอแรกๆไอ้ตรงนี้มันยังไม่ขาวนะ มันไม่เป็นสีขุ่นๆ มันเพิ่งจะมาขุ่นวันนี้นะ เมื่อวันที่สองก็ยังไม่ขุ่นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ลูกปลาก็ ทยอยฟักเป็นตัวเล็กๆออกมาแล้วนะครับ